บดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลจะยอมเปิดเผยรายชื่อสสตบทรัพย์ 5 ล้านบาท เพื่อที่จะให้แลกกับการผ่านงบประมาณออกมาหรือไม่ เพราะคุณศิระเจนจาคะในฐานะประธานกรรมาธิการในสภาผู้แทนราษฎรยืนยันว่าท่านอธิบดีจะเปิดเผยรายชื่อสสแน่ๆสุดท้ายเมื่อวานก็ไม่มีการเปิดเผยรายชื่อออกมาท่านอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลบอกว่ากลัวจะถูกฟ้องกลับนั่นเองนะคะทางคุณชวน หลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎรก็บอกว่าตอนนี้ได้รับรายงานลับจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแล้ว กรณีที่อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเปิดเผยในที่ประชุมคณะอนุกรรมการแผนบูรณาการ 2 ว่ามีสสที่เป็นอนุกรรมาธิการเรียกรับผลประโยชน์ 5 ล้านบาทแลกกับการผ่านงบประมาณ ก็รายงานดังกล่าวไม่ได้มีการระบุชื่อสสมีเพียงหมายเลขโทรศัพท์ เพราะฉะนั้นก็น่าจะตรวจสอบหาเจ้าของได้ไม่ยาก เลยให้เลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรไปตรวจสอบเรื่องนี้แล้วนะคะ นอกจากนี้ก็มอบหมายให้คณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบสภาผู้แทนราษฎรรับผิดชอบดำเนินการเรื่องนี้เพียงคณะเดียว คณะกรรมาธิการชุดอื่นจะไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ขอให้คณะกรรมาธิการปฏิบัติกับผู้ที่มาชี้แจงอย่างสุภาพเรียบร้อย อย่าไปทำอะไรที่ไม่เหมาะสมนะคะ นอกเหนือจากนี้ทางคุณชวนก็ยืนยันด้วยล่ะค่ะว่าเรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบให้ชัดเจนตามกระบวนการถูกผิดอย่างไรว่ากันไป จะไม่มีการช่วยเหลือปกปิดใดๆทั้งสิ้น เพียงแต่การตรวจสอบอาจต้องใช้เวลาไม่สามารถจบได้ภายในวัน2วันค่ะ